แต่ปางหลังยังมีนครใหญ่ เมืองไกลๆต่างประจักษ์ในศักดิ์ศรีนางกำเนิดเกิดแล้วแก้วมณีประชาชีเรื่องลือระปือไป
เอยชุย ชายเอยร่างงามนามเพราะย่างเหยาะโยกย้าย กุบกับกรีดกรายชะไม้ตาเฉียด ตาทองหู ยาว ฟันขาวเท่าจอก เด็กชมชื่นชอบที่มาหอ
ณ เมืองมิถิลา มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อนางแก้ว เป็นลูกของชาวบ้านในเมืองนั้น ก่อนตั้งครรภ์ผู้เป็นมารดาได้ฝันว่าเทวดานำแก้วมาให้ พอให้กำเนิดบุตรสาวเลยตั้งชื่อว่าแก้ว แต่ตอนเกิดมานางมีใบหน้าเหมือนม้า ชาวบ้านจึงเรียกนางว่านางแก้วหน้าม้า วันหนึ่ง มีว่าวจุฬาอันหนึ่งปลิวมาตกหน้าบ้านของนาง เมื่อนางเก็บว่าวจุฬาได้ นางแก้วรู้ทันทีว่าเป็นว่าวของเชื้อพระวงศ์ จึงเก็บว่าวนี้เข้าบ้าน เมื่อพระพินทองตามมาขอว่าวคืน นางแก้วกลับไม่ยอมคืนให้ แต่เสนอเงื่อนไขกับพระพินทองว่าจะยอมคืนให้ก็ต่อเมื่อมารับนางเข้าวังไปเป็นมเหสี ด้วยความที่พระพินทองอยากได้ว่าวคืน จึงรับปากกับนางแก้วไป
ผ่านไปหลายวันก็ไม่เห็นพระพินทองมารับ นางแก้วจึงเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง และขอให้ไปทวงสัญญา เมื่อไปทวงสัญญาแล้วท้าวมงคลราชโกรธเป็นอย่างมาก เลยตัดให้นำตัวไปประหาร แต่นางมณฑากล่าวว่าเมื่อลูกไปสัญญาไว้แล้วก็ควรทำตามสัญญา ท้าวมงคลราชจึงผ่อนผันโทษ โดยให้นางแก้วไปยกเขาผาสุเมรุไว้ในเมืองภายใน7 วัน หากไม่สำเร็จจะต้องได้รับโทษประหาร แต่ถ้าสำเร็จจะจัดพิธีอภิเษกสมรสกับพระพินทอง นางแก้วจึงออกเดินทางเข้าป่า จนมาพบพระฤาษี นางแก้วรีบเข้าไปกราบ และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พระฤาษีจึงเสกของวิเศษให้สองอย่าง คือมีดอิโต้ที่ทำจากไม้เท้าของพระฤาษี และเรือเหาะที่ทำจากหนังสือ นอกจากนั้นยังสอนเวทมนต์คาถาที่ทำให้ถอดหน้าม้า ออกกลายเป็นหญิงสาวรูปงามอีกด้วย
หลังจากนั้นนางแก้วจึงขึ้นเรือเหาะตรงไปที่เขาพระสุเมรุทันที พอได้เขาพระสุเมรุมาแล้วก็กลับไปไหว้พระฤาษีและขึ้นเรือเหาะกลับเมืองมิถิลาเพื่อนำเขาพระสุเมรุไปถวาย จากนั้นนางจึงได้เข้าไปอยู่ในวังดั่งสมใจปรารถนา ถึงกระนั้นท้าวมงคลราชก็พยายามหาหนทางกีดกั้นนางแก้ว อยู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าท้าวพรหมทัตเจ้าเมืองโรมวิถีมีพระธิดานามว่านางทัศมาลีจึงส่งสารไปเพื่อยื่นข้อเสนอให้ส่งตัวพระโอรสไปอภิเษกสมรส ก่อนเดินทางไปพระพินทองสั่งให้นางแก้วมีลูกไว้รอ นางแก้วเลยคิดแผนเพื่อที่จะมีลูกกับพระพินทองโดยแปลงกายเป็นนางมณีหญิงสาวลูกสองตายายในป่า เมื่อพระพินทองผ่านมาเห็นในขณะที่นางกำลังอาบน้ำพระพินทองเกิดหลงรักนางเข้าและไปเกี้ยวพาราณสีจนได้นางเป็นเมีย
ต่อมานางตั้งครรภ์ พระพินทองต้องกลับกรุงมิถิลาและได้มอบแหวนให้นางเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเด็กในท้องนางแก้วเป็นลูกของพระพินทอง ขณะเดินทางกลับกรุงมิถิลา ระหว่างอยู่ในทะเล เรือสำเภาของพระพินทองถูกมรสุมพัดเข้าไปในถิ่นยักษ์ ในขณะเดียวกันนางแก้วก็คลอดบุตรชาย ก็คิดจะพาลูกกลับไปหาพระพินทอง จึงแวะไปลาพระฤาษี พระฤาษีบอกนางแก้วว่าพระพินทองกำลังอยู่ในอันตราย นางแก้วฝากลูกไว้กับพระฤาษีและแปลงกายเป็นชายหนุ่ม ขึ้นเรือเหาะไปรบกับท้าวพานราช เจ้าเมืองยักษ์ จนได้รับชัยชนะ พระพินทองจึงครองเมืองยักษ์และยกนางสร้อยสุมณฑาและนางธิดาพญายักษ์ให้เป็นชายา
นางแก้วในร่างชายหนุ่มจึงพานางสร้อยสุมณฑาและนางธิดาพญายักษ์ไปหาพระฤาษี แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง พร้อมถอดรูปหน้าม้าให้ดู สองธิดายักษ์รับปากว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ หลังจากนั้น นางแก้วจึงพาสองธิดายักษ์มาคืนพระพินทอง ต่อมาพระพินทองก็เดินทางกลับเมืองมิถิลาพร้อมกับสองธิดายักษ์ นางแก้วพาลูกกลับมาเมืองมิถิลาและกราบทูลว่าลูกของตนเป็นพระโอรสของพระพินทองกับนางแก้ว พระพินทองกับท้าวมงคลราชไม่เชื่อ นางแก้วจึงมอบแหวนที่พระพินทองเคยมอบให้นางในร่างนางมณีให้ดูเป็นหลักฐาน นางสร้อยสุมณฑา นางธิดาพญายักษ์ ช่วยกันเลี้ยงดูพระโอรสและยกมือไหว้นางแก้ว ทำให้พระพินทองเกิดความสงสัย จนสืบสาวรู้ความจริงว่านางมณีเป็นคนเดียวกันกับนางแก้ว
พระพินทองตัดสินใจแอบนำรูปแก้วหน้าม้าไปเผาไฟ เพราะไม่อยากให้นางกลับไปใส่รูปแก้วหน้าม้าอีก ทำให้นางแก้วโกรธมาก พระพินทองต้องง้อนางอยู่นาน จนมีเหตุการณ์ที่ท้าวไกยมาศยักษ์ครองนครไกรจักร แค้นใจที่ท้าวพระราชถูกฆ่าตาย ก็ยกทัพมาตีเมืองมิถิลา นางสร้อยสุมณฑากับนางธิดาเมืองยักษ์ขอให้นางแก้วกลับมาช่วย นางแก้วยอมช่วยเพราะเห็นแก่พระนางมณฑาและแปลงกายเป็นชายหนุ่ม ขณะนั้นนางท้องลูกแฝดสาม เมื่อถึงคราวยักษ์จะพ่ายแพ้ก็กระทืบเท้าด้วยความโมโห ลูกของนางจึงคลอดออกมา ท้าวไกยมาศตกใจมากที่คนที่ตนสู้ด้วยไม่ใช่ผู้ชาย พอชนะศึก นางแก้วในร่างของชายหนุ่มจึงขอลากลับทันที พระพินทองมั่นใจว่าต้องเป็นนางแก้วแน่นอน เลยตามไปหาที่ห้อง กล่าวขอโทษและง้อนางจนสำเร็จ ต่อมานางแก้วจึงให้คนไปรับพ่อกับแม่มาเลี้ยงดู ไม่นานนางแก้วก็ตั้งครรภ์อีกครั้ง และได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
นางแก้วเกิดมาช่างอาภัพตัวเป็นคนแต่หน้าเหมือนหมาเพราะสวรรค์นั้นลิขิตทำให้อัปลักษณ์ไม่ต้องตาเลยเป็นจุดอับแห่งความรักของแก้วมณีหน้ามา เต็งตุเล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 ง
เงยหน้าเปิดตาลุ่มดามซุ่มซ่ามปั๊มปั๊มเปิดเปิดฉันเลย
เต็งตุเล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 ง
หัวหยิกฟันเหยินมีไฟแต่ว่าหัวใจงดงามนะเธอ